เพจอาเซียนสกายไลน์ได้ลงวิดีโอการเต้นรำอันเป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยที่ได้ดูวิดีโอการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชาจากเพจอาเซียนสกายไลน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์คนแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมว่าสวยและแปลกตาดีมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าจริงๆวัฒนธรรมประเพณีก็มีเป็นของตัวเองนี่นา แต่ทำไมถึงได้ใส่ชุดไทยไปออกรายการทีวีที่จีนแล้วบอกว่าเป็นชุดประจำชาติของตัวเองงงเลย คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่ละสิ่งที่เขมรควรอนุรักษ์ไว้โดดเด่นไม่เหมือนใคร คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า การเต้นของตัวเองก็มีดีอยู่แล้วแต่ทำไมต้องเอาประเพณีของเขาไปเป็นของตัวเองด้วย คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า มีเอกลักษณ์มากครับแต่ผู้นำพาเพี้ยนเคลมเอาคิดว่าง่ายกว่าพัฒนา คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เขมรควรฟื้นฟูด่วนบรรพบุรุษทิ้งไว้อย่าทำให้สูญหาย คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเอกลักษณ์ที่ดีแต่ทำไมไม่ชอบเก็บไว้สืบสานนะคอยแต่จะเอาแบบอย่างวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ของตัวเอง คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยุคนั้นของเขมรก็ดูดีอยู่นะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่ต้องเคลมของชาติอื่น คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ละทิ้งภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ มาเคลมของไทยง่ายกว่า คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วิถีของเขมรก็ดูดีพัฒนาต่อยอดทำให้คนอื่นเห็นความเป็นตัวตนของเขมรรับรองมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมแน่นอน แต่นี่เขมรลอกเอาของประเทศไทยเพื่อไปเป็นของตัวเองอ้างเป็นต้นฉบับ นักท่องเที่ยวเขารู้ทันเขมรเขาก็เกลียดสังพานไม่ไปเที่ยว แบบนี้แย่นะ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดูพวกเขมรรุ่นนี้มีความสุขดีเพราะคือตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ก๊อปใคร มาไม่ต้องอายใคร คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า จริงๆมันคือวัฒนธรรมเขานะ เขาควรภูมิใจ และสามารถนำมาประยุกต์และออกแบบใหม่ๆให้ทันสมัยและได้รับการยอมรับได้ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วิถีดั้งเดิมยังไงก็มีเสน่ห์อนุรักษ์ไว้มันคือเอกลักษณ์ที่งดงาม หาดูยาก คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า การแสดงวัฒนธรรมประเพณีของประเทศตัวเองก็มีไม่รักษาสืบทอดต่อยอด แต่กลับมาจ้องจะเอาของประเทศไทยว่าเป็นของตัวเอง แสดงว่าของไทยดีเยี่ยมสุดยอด คอมเมนต์คนต่อมาเป็นคนสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เอาจริงๆนะนี่มองว่ามันน่ารักดีนะ เขาน่าจะสืบสานวัฒนธรรมและเอามาต่อยอดเราว่าน่าจะไปได้ไกล แต่ปัจจุบันจ้องแต่จะเคลมจนลืมรากเหง้าความเป็นตัวเองไปหมดแล้ว แทนที่จะต่อยอดของที่มีอยู่ นี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนจาก แปดร้อย กว่าคอมเมนต์จากเพจอาเซียนสกายไลน์